สวัสดีครับ วันนี้เพจ TTTOOLSSHOP ขอนำเสนอกรรไกรตัดหญ้า SOLO รุ่นยืดได้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น ห้าเก้าเจ็ดเก้า ครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง test ตัดหญ้ากันเลยนะครับ อ่า อาจารย์เล็กจะโชว์สาธิตการตัดหญ้าให้เราดูนะครับ นี่นะครับ ใบมีดคมมากครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ยืดกรรไกรนะครับ ไว้ตัดสำหรับกิ่งไม้สูงๆนะครับ อาจารย์เล็กครับ เดี๋ยวลองยืดกรรไกรนี่ครับ ไว้ตัดกิ่งไม้นี่นะครับ นี่นะครับกรรไกรยืดได้นะครับ ท่านใดสนใจสินค้าสั่งเข้ามาที่เพจ TTTOOLSSHOP ได้เลยครับ